ครับ สวัสดีครับ พบกับ Pom คนหลังสวนนะครับ วันนี้ก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับ มาเก็บชมพู่ทับทิมจันทร์นะครับ ที่ปลูก ที่สวนหลังบ้านนะครับ ต้นนี้ก็อายุประมาณห้าปีนะครับ ได้ทำการ แต่งกิ่ง ไว้ แล้วเขาก็ออกดอก ติดผลนะครับ ผมก็ได้ห่อไว้ ค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควร เดี๋ยวจะพาไปดูชมพู่ ที่ผมได้แกะถุงไว้นะครับ ให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนดูนะครับ ตั้งแต่เริ่มห่อจนถึง อายุเก็บเกี่ยวนะครับ ก็ หกสิบวัน พรุ่งนี้เป็นตลาดนัดนะครับ ผมก็ จะได้เก็บชมพู่ ให้แม่ไปขายครับ ที่บ้านก็ ขายอยู่กิโลกรัมละแปดสิบบาท ซึ่งที่ผ่านมาก็ลูกค้า ให้การตอบรับที่ดีนะครับ มีการออเดอร์ ล่วงหน้าไว้นะครับ ใน โอกาส ข้างหน้า ถ้าชมพู่ติดดอกนะครับ ก็จะมาบอกวิธี การห่อการดูแลนะครับ ในลำดับต่อไป วันนี้ก็จะให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูว่าที่สวน มีชมพู่ จำนวน สองสาม ต้นนะครับ แต่ก็ ให้ผลผลิตที่ดีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆที่มีชมพู่นะครับ ก็พยายามดูแลบำรุงรักษานะครับ เพราะว่าชมพู่เป็น ผลไม้ที่ค่อนข้างที่จะ ทำยากพอสมควรนะครับ เพราะว่าแมลงศัตรูพืชของเขาจะเยอะ ใน ในโอกาสต่อไปนะครับ ผมจะ มาบอกวิธีการ ดูดอกแล้วก็ ห่อชมพู่ ยังไงไม่ให้เน่านะครับ ต้นนี้ผมอาจจะไว้ เยอะเกินไปนะครับ กิ่งเขาก็เลยมี มีโน้มแล้วก็มีหักไปบ้าง แต่ถ้า แต่ถ้าเพื่อนๆที่ปลูกชมพู่นะครับ ต้องดูโครงสร้างของเขาเป็นหลักนะครับ ถ้า ต้นเล็ก ก็ไม่ต้องไว้เยอะนะครับ เพราะว่าจะทำให้ เขาเลี้ยงลูกไม่ไหวนะครับ ด้านบนก็มีนะครับ ต้องใช้บันไดปีนขึ้นไปเก็บ ไปห่อ ครับ ใน วันนี้ก็ ขอ ลาเพื่อนๆนะครับ ไปด้วย ชมพู่สวยๆ จากสวน Pom คนหลังสวนนะครับ สวัสดีครับ